เพื่อนๆจัดซื้อสินค้าเพื่อจำหน่ายหรือวัตถุดิบเพื่อการผลิตกำลังพบปัญหานี้ไหม จำนวนที่สั่งซื้อเหมาะสมไหม เพราะปัจจัยหลายๆอย่างจึงเกิดความสงสัยไม่มั่นใจ เช่น เอกสารใบขอซื้อมาล่าช้า รวบรวมเอกสารไม่ครบ ทำให้สั่งซื้อจำนวนไม่เพียงพอ Business Plus ERP ช่วยท่านได้ตั้งแต่การให้ฝ่ายต่างๆ แจ้งความต้องการสินค้าหรือวัตถุดิบ ผ่านการบันทึกขอซื้อ โดยการบันทึกใบขอซื้อ ขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ เลือกได้ว่าการซื้อครั้งนี้ เพื่อใช้ในวัตถุประสงค์ใด ตามรายการที่ระบบให้ท่านเลือก พร้อมทั้งยังสามารถควบคุมอายุเอกสาร ให้ใช้ในเวลาที่เหมาะสมได้ โดยสามารถกำหนดวันที่หมดอายุ ดังนั้น ใบขอซื้อทั้งหมดจะมีในระบบที่ฝ่ายจัดซื้อสามารถเรียกตรวจสอบได้ทันที หมดปัญหาเรื่องเอกสารล่าช้า รวบรวมตกหล่นอีกต่อไป เช่น ตรวจสอบจากรายงานรายละเอียดขอซื้อ รายงานสรุปสินค้าทั้งหมดที่ขอซื้อ หลังจากนั้นสามารถนำใบขอซื้อเป็นใบสั่งซื้อได้ทันที โดยขั้นตอนง่ายๆ เพียงเข้าสู่การเพิ่ม ดึงรายการขอซื้อที่อนุมัติจัดซื้อได้ ขึ้นมาเลือกรายการ โดยไม่ต้องคีย์ข้อมูลซ้ำ พร้อมตรวจสอบรายการจัดซื้อได้ในหลากหลายมุมมอง สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @salebplus หรือโทร 028808800 024095409 และ 0852345980